กินดิ
ไอเกีย
ทุกคนคะวันนี้พี่ผู้ชายจะเลี้ยงไอติมนะคะ
โอ้มารอบสองคนไม่อยากบอกหรอก
อ่า
ดิฉันจะกินให้สะสมกับพี่ผู้ชายอยากเลี้ยงเลยค่ะ
ใช่โอเค
มา
จกเลย
Let me see อะไรดีนะอะไรที่แพงอ่ะ อะไรทำไมลูกมาดูสิ
ได้ได้ได้หมดได้หมด
เล็ก
เราควรจะกินอะไรกันดี
เอา เอาเลย
มาป๊าป๊ามาดูเร็วป๊าป๊าต่อมาเร็ว
ไหนครับโอ้
เร็ว
พ่อเอาด้วย พ่อต้องเอาด้วย
เขาบอกว่าต้องให้กินทุกคนค่ะ
ใช่ใช่เขาจะเลี้ยง
อะไรดีอะไร
เอาเลยพี่ดิว
โอ้
<laughs> คิคุ
โหกินไม่สมตัวเลยอ่ะ กินไม่สมตัวเลยพี่บิว
<laughs>
ฮะแม่ แอนเอาไหน
พี่บิวกินแบบคิคุมากอ่ะ
ทำไมป๊าป๊ากินอันนี้ล่ะแม่จะกินอันไหนเลือกให้แม่หน่อยได้ไหม
นี่ เล็กเอาไหม
แมทธิวเลือกให้แม่หน่อยได้ไหม
เหรอ ป๊าป๊า
แมทธิวเลือกเลย ไปต่อท่านไปต่อแล้ว บอกว่าต้องเอาด้วย
เอา
เลือกให้แม่สิคะแม่กินอันไหน ได้หมดเลยแมทธิวเลือกมา แม่อยากกินแมทธิวเลือกให้แม่หน่อย
อ่ะโอ้ อ่ะแมทธิวเอาอะไรอ่ะ แมทธิวเอาอะไรอ่ะ
แมทธิวเอาอะไร
ตัวเองอ่ะเอาอะไร โอเค
ครบไหมคะครบไหมคะ
เออ
โอเค จ่ายเงินค่ะทุกคนมาดู จ่ายค่ะจ่าย จ่ายค่ะ วันนี้แมทธิวจะโดนรุมนะคะทุกๆคนค่ะเชิญค่ะ
โอ้ย
แม่แอนดูนะคะ
ดูค่ะ
สู้ค่ะ ตังไหมเนาะมีตังไหมเนาะ เท่าไหร่คะ205 บาทค่ะคุณเด็ดฟ้า เขารู้จักเขารู้จัก อันนี้เข้ามา100 100 บาทเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะ
เก็บตังค์ก่อน
100 บาท
ปล้นเด็กก่อน
ปล้นเด็กก่อนNo no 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 5 บาท โอเค
เออเข้าท่าดีแมทรู้จักทำเนาะ คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ใช้บริการดิฉันนะคะ เราจะกินกันให้สะสมอร่อยกันไปเลยค่ะเชิญค่ะ Already
แบ่งเลยทีนี้
อันนี้ของป๊าป๊า อันนี้ของพี่บิว อันนี้ของแมทธิว อันนี้ของอเล็กครับ อันนี้ของแม่ อันนี้ของป๊าป๊า อันนี้ของวิกกี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน
ชนชนเชสเชส
เย้
ไม่มีอะไรมากค่ะ หน้าเซเว่นเลยค่ะ โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ